สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้คุณอยู่กับโบค่ะ แล้วก็บริษัทระยองอีซูซุเซลนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยนะคะเรามาจัดกิจกรรมนอกสถานที่นะคะ อยู่กันที่ตลาดป่ามะพร้าวนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้กิจกรรมของเรานะคะ นอกจากจะเป็นการโชว์รถสวยๆแล้วนะคะ วันนี้ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะนะคะ หรือว่าจะเป็นอีซูซุ มิว เอ็กซ์ รถครอบครัวนะคะ วันนี้ท่านใดสนใจสามารถแวะเข้ามาชมกิจกรรมของเราได้นะคะ รับส่วนลดพิเศษภายในงาน รวมไปถึงมีโชว์ดีๆด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยเรามีโชว์นะคะก๊อปปี้โชว์นะคะเสกโลโซค่ะ ไหมไทยใจตะวันนะคะ แล้วก็ยังมีนะคะอีกหลากหลายศิลปินเลย สามารถที่จะมาชมกันได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ใครสนใจอยากจะออกรถอีซูซุอย่าลืมว่าอีซูซุของคนระยองต้องระยองอีซูซุเซลเท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะคะสำหรับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ จากบริษัทระยองอีซูซุเซลค่ะ วันนี้ใครอยากจะออกรถกระบะอีซูซุนะคะ ให้นึกถึงเอาไว้เลยนะคะอีซูซุของคนระยองต้องระยองอีซูซุเซลเท่านั้นนะคะ ซึ่งวันนี้เรามี สอง สาขานะคะ นั่นคือหนึ่งเลยค่ะ สาขาอำเภอเมืองนะคะ ในตัวเมืองระยองค่ะนะคะ แล้วก็นะคะสาขาที่สองใกล้มากเป็นสาขานะคะสะพานสี่ปลวกแดง เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะไปใช้บริการ อยากไปทดลองขับหรือว่าอยากจะไปจองรถก็สามารถไปได้เลยนะคะ อีซูซุ Blue Power Mini Smile Day นะคะ โชว์วันนี้นะคะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับการแสดงของเราด้วยค่ะ
สวัสดีทุกท่านครับ ขยับเข้ามานะครับ ขยับเข้ามาครับ มาด้านนี้ก็ได้หนูมา เอาฟังเพลงก่อนนะครับผมมา ต้องจากบ้านนาถูกเกณฑ์เข้ามากรมทหาร หนุ่มทอบสองลูกอีสานมาประจำการชายแดนมาเล บ้านเมืองขัดแย้งสายตาระแวงคลายว่าเวชีวิตดังเรือลำน้อยลอยเล แขวนบนเส้นได้ปลายกระบอกปืน บ้านเกิดเมืองนอนที่จำจากจรตอนนี้ลมดึกโชยมา วิววี คงหลับฝันดีกันตลอดคืน หนุ่มทหารเกณฑ์ออกลาดตระเวนเสียจนดึกเดินเดือนเงาดาวตกเสียงนกกลางคืนแววซ้อมเสียงปืนจากชายเขา ไกล ในวันดีๆที่ไม่มีสถานการณ์สาวยาวีกับบ่าวอีสาน
ว่าแล้วหมอลำมาแล้ว
ให้
ว้าว สวัสดีครับอยู่ใส่เสียงมา ว้าวว้าวว้าว ไอ้ก็ไม่ให้ จังสีใด มาพอดี โปรดเติมแต่ คิดอยู่ถึงหา ประสานคานอง อยู่ถึงหาประสานคานอง
โอ้โห คุณหมายไทยนี่ตกลงนักร้องหรือนักมวยมีตีเข่าด้วยเดี๋ยวนะคือยังไงครับ
ไฟช็อตด้วยเออ
ไฟช็อตเหรอโอ้
อยู่ใส่เสียงคนหน้าตาดีส่งเสียง
อ้าวคนหน้าตาดีเพียบเลยตรงนั้นน่ะ
จังสี่เนี่ยคือพระเอกออกคนมา
เหรอครับโอ้
สวัสดีพี่น้องแฟนเพลงทางขอนแก่นครับผม
ขอนแก่นอยู่ใสครับระยองครับ
มีไหมครับ
ฮะ
ระยองระยอง
เออ เออตรงนี้ระยองตรงนี้ระยอง
ระยองบ่
ครับผม
ครับตรงนี้ระยอง
โอ้ยขอโทษขออภัย
อย่างงอย่างงง
เมื่อคืนเล่นอยู่ขอนแก่นลืมสวัสดีพี่น้องขอนแก่น
เอ้า
ผู้ใดร้องได้ ย่างเข้ามาใกล้ๆได้รางวัลแน่นอน แขกผู้มีเกียรตินั่งโต๊ะ บุญละซื้อบัตรยืนอยู่ข้างหลังบุญเด้อ ว้าว เด็กน้อยอยากได้อยู่ไปแอลพอได้จากหน่อยเบิ่งเด้อ ก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจังได้ ทั้งหัวใจอายบ่มีเจ้า อายเลยยอมคุกเข่า ขอร้อง อย่าเฝ้าทิ่มอายได้บ่ อายยอมเป็นตัวสำรอง ยอมเป็นคนที่สองยามน้องเสียใจ หากวันไหนที่เขาบ่หัก อายอยากให้น้องหูว่า อายที่ซับน้ำตา ให้น้อง ถึงตอนนี้น้องยังมีเขา ก็สิบ่เว้าเรื่องเฮาทางสอง ขออยู่เป็นผัวสำรองของน้องเรื่อยไปว้าวหากมือใดมือใดมือใด เจ้ามีน้ำตาให้น้องหูว่าไอ้ซับน้ำตาแทนเขา ดังๆแล้วหูดี ประมาณสามแสนกว่าคน เสียงแสบแก้วหูปิดเลย โอ้ยเนาะ ว้าว เพชรจากเขาคนนั้น จะไม่ขาไม่เป็นไร ไม่เป็นไรจึงไหนอายก็ทนได้ ทั้งหัวใจ อายยอม ทุกอย่าง เป็นศิลปินท่านแรกเป็นชายยังเต้นได้
สุดยอดมากอะไรนี่นะครับผม เส้นทางที่เราจะมุ่งไป เรื่องราวมากมายในชีวิต จับมืออย่างเดียวนะครับผม ระวัง ของใจ จะ ที่ ไม่ ใครมาลากไปทางเดินของใครของมันและฉัน จะไปด้วยกันขี่ไปพร้อมกันจักรยานสีแดง รอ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 เนื้อผมหน่อยไปก่อนตลอดเลย จะไปด้วยกันขี่ไปพร้อมกันจักรยานสีแดงเมื่อจักรยาน
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ขอบคุณสำหรับเสียงตบมือที่ดังปอบปอบแปะๆที่ให้มา
เฮ้ยดังอยู่นะพี่ดังอยู่นะพี่
ผมบอกตรงว่าที่นี่น่ารักมากๆเลย
ยังไงครับ
เขาดูการแสดงได้อย่างมีสมาธิ
เฮ้ยเขาเป็นคนเรียบร้อยเขาฝึกมาดีแถวคนแถวนี้นะ
คือเป็นคนที่น่ารักเขาเรียกว่าสุขุมนะครับ
ไม่กระตกกระตาก
พอไปถึงบ้านเนี่ยว่ามันตื้อทั้งวันอ่ะ
อ่าโอเค อ่ะเดี๋ยวขึ้นมาบนเวทีก่อนตรงนี้
สุดยอดมากๆเลยวันนี้
คุณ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 แฟน